ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ แปด มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เอาละยังไงงานนี้ราชันโผล่แจมผีล่าตัวแอเดอร์สันในครั้งนี้นั่นเองนะ เมื่องานนี้เรอัลมาดริดนะฮะได้พิจารณาความสนใจในตัวของแอเดอร์สันกองกลางอตาลันตาซึ่งเป็นเป้าหมายของฝั่งแมนยูตลอดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดยตามการรายงานข่าวจากทางด้านของกันโชแมคคาโต้นะฮะระบุเลยนะว่าแมวมองจากทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นก็ได้ไปได้ไปดูเอเดอร์สันหลายครั้งในฤดูกาลนี้และก็เป็นที่เข้าใจกันได้ว่าราชชุดขาวเป็นทีมที่สนใจดาวเตะรายนี้มากที่สุดแล้วจากรายชื่อที่มีอยู่ที่มีแมนยูเปเชแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็จูเวนตุสในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยเอเดอร์สันเนี่ยพบเรอัลมาดริดสองครั้งในฤดูกาลนี้และก็จบด้วยความพ่ายแพ้ทั้งสองนัด แต่ว่าดาวเตะชาวบราซิเลียนเองก็ยังคงได้รับเสียงชื่นชมเชิงบวกจากผลงานของเขาทั้งในยูฟ่าซูเปอร์คัพและก็แชมเปี้ยนลีกเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยการรายงานข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาระบุเลยนะว่าอตาลันตาเองนั้นจะพิจารณาเฉพาะข้อเสนอที่มีมูลค่าเกินกว่า หกสิบ ล้านยูโรสำหรับแอนเดอร์สันซึ่งปัจจุบันนั้นมีสัญญากับสโมสรเบกาโมจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้โดยกาโชแมคคาโต้เปิดเผยว่าดาวเตะรายนี้อาจจะกลายเป็นนิวกาซิเมโร่ของมาดริดก็ได้หากมีการเจรจาเกิดขึ้นในครั้งนี้จริงนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ใครดีใครได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกาดอนนะฮะย้ำว่านิวนั้นอย่าเหลิงชมอีซักหอกดีสุดของยุโรปในครั้งนี้ โดยการนิดด้านของแอนโทนีการาดอนนะฮะปีกตัวเก่งของทางฝั่งนิวคาสเซิลนะฮะกำชับทีมถ่อมตัวแม้ว่าจะบุกชนะอาร์เซนอลไปสองต่อศูนย์พร้อมยกย่องอเล็กซานเดอร์อีซัก ขึ้นชั้นดาวยิงดีสุดของยุโรปในครั้งนี้เมื่อนิวคาสเซิลกุมความได้เปรียบนะฮะเอาไว้อย่างมากหลังบุกชนะอาร์เซนอลไปสองต่อศูนย์ศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้มีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเพราะว่านัดที่สองได้เล่นในบ้านด้วย โดยกอร์ดอนก็กล่าวหลังเกมบอกว่าเราเองนั้นรู้ดีแต่ว่าเกมจะออกมาแบบไหนพวกเขาเองเป็นฝ่ายที่จะ control เกมในบ้านมันจะเป็นแบบตีหัวเข้าบ้านเสมอสำหรับเราเราเองนั้นไม่มีเวลามาฉลองสำหรับนัดนี้สักเท่าไหร่นักพวกเขาคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของยุโรปมันเพียงแค่สองต่อศูนย์และเราเองนั้นจะไปต้องถ่อมตัวเข้าไว้โดยแข้งทีมชาติอังกฤษยังได้กล่าวชมอเล็กซานเดอร์อีซักหอกตัวเก่งของทีมที่ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องและก็ซัดประตูแรกของเกมซึ่งนักข่าวก็ถามว่าเป็นดาวยิงดีสุดในยุโรปในครั้งนี้หรือไม่ ผมคิดว่าใช่นะ ผมคิดว่าทุกๆคนเองก็คงจะต้องเห็นด้วยกับเรื่องนี้ เขากำลังร้อนแรงเลย แม้กระทั่งประตูที่ผมยิง ผมก็ยังเก็บตกไปที่เสาไกล หลังจากที่อีซักนั้นยิงติดเซฟในช่วงจังหวะแรก ผมอยากจะกล่าวถึงแดนเบิร์นส์ด้วยนะฮะ เขาคือผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลสำหรับผมในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้นะผมอีซักนะฮะ ก็คือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อาร์หนึ่งไงสิงห์โผแกนนำในการล่าเมนูแยกทางกับด้านของผีแดงนะ เมื่องานนี้ด้านของเชลซีนะครับผมตั้งอยู่ในฐานะผู้นำในการไล่ล่ากอฟมี่ไมนูในข้อตกลงที่น่าตื่นเต้นหากว่ากองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษรายนี้ตัดสินใจนะฮะลาออกจากทางด้านของฝั่งแมนยูจริงโดยทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นเข้าสู่สภาวะชะงัดในการเจรจากับตัวแทนของทางด้านของเมนูซึ่งเป็นสัญญาณเตือนไปยังสโมสรระดับท็อปหัวทั่วทั้งยุโรปให้ทราบถึงความจริงที่ว่าเขาเองนั้นอาจจะถูกขายไปในช่วงเดือนเดือนนี้หรือว่าในช่วงจบฤดูกาลในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยเดลี่เมลเข้าใจดีนะว่าเชลซีอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย สิบเก้า ปีหากว่าเขาเองนั้นไม่สามารถตกลงเงื่อนไขฉบับใหม่กับทางด้านของฝั่งแมนยูได้แม้ว่าจะมีการแข่งขันจากคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็สโมสรใหญ่ในต่างแดนในครั้งนี้ด้วยก็ตามทีโดยผีแดงหวังว่าจะสามารถหาข้อยุติร่วมกันได้และพวกเขาจะสามารถรักษาดาวเตะโฮมโกรนรายนี้เอาไว้ได้โดยเมนูเองก็เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของฝั่งแมนยูจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อปีที่แล้วแต่เขาเองก็กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่ซึ่งจะสะท้อนถึงทางด้านของฐานะในฐานะที่เป็นผู้เล่นตัวจริง อย่างไรก็ตามนะฮะแมนยูกำลังพยายามที่จะลดค่าจ้างของทีมลงไปโดยพวกเขาเองนั้นเองมองไปยังนักเตะที่มีรายได้มากอย่างทางด้านของกาเซมิโร่ที่รับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ มาคาร์เรฟอร์ดที่รับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์และก็แอนโทนีที่รับอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมโดยแรงกดดันด้านงบประมาณทำให้การเจรจากับแมนยูนั้นหยุดชะงักไปโดยเขารู้ดีว่าเขาจะสามารถเรียกร้องเงื่อนไขที่ดีกว่ากับที่อื่นได้โดยเชื่อกันว่านักเตะ กังวลเกี่ยวกับทิศทางของสโมสรและก็โอกาสในการเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกโดยทีมของบริเวณอาโมริมรั้งอันดับที่ สิบสาม ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูพิจารณาปล่อยตัวการนาโชเมนูออกจากทางทีมโดยสื่อยักษ์ใหญ่ระดับสูงออกมารายงานข่าวแต่ว่าปีศาจแดงแมนยูนั้นกำลังลังเลใจนะฮะที่จะพิจารณาขายนักเตะดาวรุ่งของสโมสรทั้งคอบบี้เมนูและก็อาเดอาโดการดันโชออกไปโดยทัพปีศาจแดงต้องการจะเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้โดยพวกเขาจำเป็นจะต้องปล่อยตัวผู้เล่นในทีมออกไปซะก่อนจึงจะมีการงานการเสริมทัพผู้เล่นตัวใหม่ตามกฎทางการเงินล่าสุดนั้นเดวิดเออร์สตีนผู้สื่อข่าวระดับสูง อย่างด้านของ จี อาร์ แอนติก ระบุเลยนะว่าแมนยูเองนั้นกำลังลังเลที่จะพิจารณาในการขายนักเตะดาวรุ่งของสโมสรไม่ว่าจะเป็นทั้งคอบบี้เมนูและก็อาริอาโดกานาโชซึ่งทั้งคู่จะช่วยให้ทีมให้ปฏิบัติตามกฎทางการเงินในการปล่อยตัวในครั้งนี้ได้ โดยจากการรายงานระบุเพิ่มเติมบอกว่าทัพปีศาจแดงเองนั้นก็ไม่ได้มองหาทีมคู่ค้าอย่างจริงจังแต่ความเป็นจริงของสถานการณ์ของพวกเขาโอกาสที่จะปล่อยตัวทั้งคู่เนี่ยเป็นไปได้หากว่าข้อเสนอที่เหมาะสมมาถึงอย่างไรก็ตามทั้งคู่นั้นเป็นดาวรุ่งของทีมซึ่งหากปล่อยตัวได้ค่าตัวก็จะได้เข้าอยู่ที่มาสโมสรแบบเต็มๆส่งผลต่อกำไรทางบัญชีนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทั้งคู่ไม่อยู่ในสถานะที่แต่ต้องไม่ได้ในครั้งนี้สำหรับทางด้านของสถานการณ์สัญญาของเมนูจึงถึงขณะนี้ยังคงไม่ได้มีการพัฒนาสัญญาฉบับใหม่โดยที่สัญญาของเขาจะหมดในช่วงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด รวมถึงออปชั่นขยายออกไปอีก สิบสอง เดือนและการนาโชก็มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด หลังเพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อช่วงปีที่แล้วในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้เนี่ยผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะปล่อยจริงๆหัวเนี่ย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูเฮรันนะฮะเมื่อทีมยักษ์ใหญ่พร้อมที่จะคว้าดาวดับตลาดมกราคมนี้และเล็งขายแข้งค่าตัวแพงหางบมาซื้อในครั้งนี้เพิ่มเติมนะโดยกันนี้แมนยูเฮลั่นเมื่อทีมยักษ์ใหญ่พร้อมที่จะคว้าดาวดับนะฮะไปร่วมงานตลาดมกราคมนี้ถึงขั้นเตรียมนะฮะขายแข้งค่าตัวแพงหาทางหรือว่าหางบเดี่ยวมาซื้อในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโดย Daily Mail นะผมสื่อดังของเมืองผู้ดีรายการข่าวนะว่าจูเวนตุสยักษ์ใหญ่ของการโชเซเรียอาอิตาลีพร้อมกาคว้าตัวโจชัวเซอร์ซีกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากด้านของแมนยูไปร่วมงานในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้แม้เพิ่งจะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ถึงหนึ่งฤดูกาลก็ตามทีโดยอนาคตของโจชัวเซอร์ซีเองยังคงไม่แน่นอนนะฮะหลังจากที่ย้ายจากหน้าของโบริญญามาอยู่กับแมนยูเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่เพิ่งทำไปเพียงแค่สี่ประตูกับอีกสองแอสซิสต์จากทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดรวมทุกรายการและก็ยังไม่สามารถจะเป็นตัวหลักในยุคของโรเบนอาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสได้อีกด้วยล่าสุดนั้นแหล่งข่าวเปิดเผยว่าจูเวนตุสที่คุมทัพโดยทีเอโกม็อกสตาเจ้านายคนเก่าของโจชัวเซอร์ซีเตรียมจะใช้แผนเด็ดในการคว้าตัวจากเมนูอาแมนยูมาร่วมงานด้วยอีกครั้งโดยพร้อมขายดักลาสรุยมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลออกไปในตลาดนักเตะในช่วงหน้าหนาวนี้ สถานการณ์ของดักลาสรุยในทีมจูเวนตุสนั้นแทบจะไม่ต่างจากโจชัวเซอร์ซีกับด้านของฝั่งแมนยูโดยอดีตกองกลางดาวเด่นของอาร์เซนอลมิราเพิ่งจะย้ายมาในฤดูกาลนี้แต่ว่าได้ลงในสนามนะผมไปเพียงแค่ สิบสาม เกมในทุกรายการลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในศึกการโชว์เซเรียอาแต่ว่าแค่ สอง ครั้งยังทำประตูหรือว่าแอสซิสต์ในครั้งนี้ไม่ได้เลยนะ โดยสำหรับทางด้านของโจชัวเซอร์ซีตอนย้ายมาจากโบเรนยามายังแมนยูอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ขณะที่ดักลาสรุยย้ายจากแอสตันวิลล่าไปยูเวนตุสด้วยค่าตัว สิบสองจุดสามห้า ล้านปอนด์ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ